อ่าแม่น้องนิน่าสิพามาชมอ่าแร็กคูนค่ะ จักบ่ฮู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นนะคะ แร็กคูนมาเคาะประตูบ้านขออาหารกินค่ะ เบิ่งติล่ะเพิ่นอั่นมายืนเฝ้าหน้าประตูเลยนะคะด้วยความแต่ว่าหิวโหยหรือว่าอิหยังเกิดอิหยังขึ้นก็บ่รู้นะคะ ก็เลยให้คุกกี้ไปชิ้นหนึ่งค่ะ โอ้ยนะคะ พี่น้องคะกินคุกกี้อย่างเอร็ดอร่อยนะคะ ลืมเพื่อนบ้านไปเลยค่ะ สัตว์เล็กสัตว์น้อยนะคะก็มายืนเคียงข้างนะคะสิมีกระต่ายนำนะคะ ปกติแร็กคูนน่ะเป็นสัตว์ที่น่ากลัวนะคะ เป็นสัตว์ที่อันตรายนะคะบ่เหมาะสำหรับอยู่ใกล้ผู้คนนะคะ แร็กคูนสิเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งนะคะ ในอันดับสัตว์กินเนื้อค่ะ อยู่ในวงการแรคคูนมีความยาวลำตัวราวประมาณสองฟุตนะคะ สิมีหางเป็นพวงค่ะ มีแถบสีดำคาดเป็นปล้องๆนะคะ อ่ายาวราวสิบเมตรนะคะ ขนเอ่อลำตัวนี่สิมีสีน้ำตาลปนเทานะคะ ใบหน้าแร็กคูนนี่สิแปลกมากเลยนะคะ สิเป็นสีขาวมีแถบสีดำคาดเอ่อจากตาไปเป็นแถบตลอดแก้มนะคะ เอ่อเบิ่งแล้วคล้ายๆคือจั่งอั่นเป็นโจรสวมหน้ากากเด้อค่ะ อั่นพี่น้องก็ว่าคือจั่งแม่น้องนีน่าบ่ค่ะ เห็นหน้าตาครั้งแรก ฮึหน้าตาก็แปลกๆนะคะ คือจั่งหน้าตาโจรนี่นะคะที่ว่าใส่หน้ากาก แม่นบ่ค่ะ พี่น้องว่าจั่งซั้นบ่ค่ะ นี่นะคะ จากเพิ่นกินหมดแล้วเด้อค่ะคุกกี้เพิ่นสิย่างมาขออีกเด้อค่ะ พี่น้องคะอันอยู่ใกล้บ่ได้นะคะ พี่น้อง อันคันแม่นเพิ่นกัดนี่สิเป็นคือจั่งอั่นมีพิษนะคะ เป็นอันตรายกับสำหรับเรานะคะ แต่ว่าก็อัน อันนี้เป็นเพื่อนบ้านนะคะ แม่น้องน้ำมานั่งเล่นเพื่อนบ้าน มาทักทายบ้านเพื่อนบ้านนะคะ มาทีใดก็สิเห็นแร็กคูนมาขออาหารเป็นประจำค่ะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ย่างมาแล้วเด้อเพิ่นย่างมาขออาหารเช่นเคยนะคะ ค่ะอ่าเดิมมีถิ่นฐานอยู่อาศัยอยู่ทวีปอเมริกาเหนือนะคะ และอเมริกากลางนะคะ หลายคนคิดว่าแร็กคูนเป็นสัตว์ป่านะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะแร็กคูนนี่ค่อนข้างที่น่าฮักเด้อค่ะ ในสายตาแม่น้องนีน่านะคะ ค่อนข้างสิเป็นสายชิลๆค่ะนะคะ แล้วก็อันเพิ่นสิมักอาอ่าอาศัยอยู่แถวๆใกล้ๆบ้านคนนี่ล่ะค่ะที่สิมาขออาหารกินนะคะ แถมยังกินได้อาหารได้หลายชนิดหลากหลายรูปแบบนะคะ แต่ละมื้ออาหารที่โปรดปรานอย่างมากก็คืออ่าคุกกี้นี่แหละค่ะที่ขอบคุณแร็กคูนนี่มักหลายนะคะ แต่ว่านะคะแม่น้องนีน่าไปค้นพบประวัติของแร็กคูนนะคะ แต่ละมื้ออาหารที่โปรดปรานของแร็กคูนเป็นอย่างมากนะคะ แร็กคูนเป็นสายลุยเด้อค่ะพี่น้องคะ นะคะ อันเพิ่นก็สิลุยจับสัตว์น้ำนะคะบ่ว่าสิเป็นปลา ปู กุ้ง กบ และเต่าขนาดเล็กด้วยตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่าแร็กคูนนี่สิมีช่วงที่ขาสั้นนะคะ แต่แร็กคูนก็ออกไปหาอาหารแหล่งน้ำได้อย่างบ่มีผิดหวังเลยค่ะพี่น้องนะคะ โดยเอ่อพวกมันนะคะสิเลือกอยู่ใกล้ๆลำธารนะคะ น้ำตื้นๆนะคะ ที่สามารถเจ้าของอันยืนได้นะคะอ่าก็สิลงไปหาจับอาหารนะคะตามธรรมชาติของสัตว์ป่านะคะอ่านอกจากแร็กคูนสิมีพฤติกรรมการกินที่น่ารักและสะอาดสุดๆแล้วนะคะ จนได้รับฉายาว่าหมีนักล้างนะคะ นอกจากก่อนนำอาหารเข้าปากมันต้องล้างน้ำเสียก่อนค่ะ จากนักวิทยาศาสตร์และคาดการณ์เอาไว้ว่าแร็กคูนบ่สามารถผลิตน้ำลายได้มากนะ เพื่อที่จะกลืนอาหารลงไปนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ แล้วพวกมันแค่นำอาหารไปจุ่มน้ำซื่อๆค่ะ เพื่อความซนเท่านั้น ซึ่งนิสัยแสบๆกวนๆนี่เองทำให้มีคลิปเอ่อแร็กคูนกินสายไหมเป็นกระแสขณะช่วงหนึ่งในโลกออนไลน์นะคะ ตอนนี้นะคะแร็กคูนก็เห็นบ่ค่ะ สังเกตแร็กคูนนะสิกินอันคุกกี้นะคะ กินคุกกี้แล้วก็สิเอามือเนี่ยไปเช็ด เช็ดตลอดนะคะในการหยิบกินคุกกี้นะคะ แล้วก็เอามือเนี่ยไปเช็ดอ่าเช็ดหญ้านะคะ แล้วแม่น้องนิน่าก็มีความเชื่อนะคะว่าเอ่อแร็กคูนนี่เป็นแร็กคูนที่สะอาดอีหลีค่ะ อันนี้ก็เบิ่งนะคะ เจ้ากระต่ายแสนซนนะคะ นี่ค่ะประจำขาประจำเลยค่ะบ่ไปทางใดนะสิบ่อยู่มาประจำท้องถิ่นบนนี้เลยนะคะ นี่เจ้าป่าเจ้าถิ่นเด้อค่ะ พี่น้องค่ะบ่ย้านคนนะคะนี่ ที่นางกินอยู่เนี่ยกินหญ้านะคะ แต่คุกกี้ก็กินนะจ๊ะโยนผักให้บ่ได้กินเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็กินคือเก่านั่นล่ะเบิ่งติล่ะอย่างแซ่บเลยค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะแร็กคูนนี่อันที่ว่ามาบ่นี่ซุมื้อนะคะ แม่น้องนีน่าก็บ่เข้าใจคือกันนะคะสิมาแต่บ้านหลังนี้นะคะเบิ่งติล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็สิเช็ดมือเช็ดหญ้านะคะเพิ่นน่ะเช็ดปากเพิ่นนำเบิ่งล่ะค่ะก็ถือว่าเป็นอ่าสัตว์ที่สะอาดนะคะ ในสายตาอ่าแม่น้องนีน่านะคะ นอกจากแร็กคูนอาศัยอยู่ได้ทุกที่แล้วนะคะ จึงทำให้มีความใกล้ชิดกับมาอ่าเพื่อนบ้านมากขึ้นนะคะ หรือว่ามนุษย์ของเรามากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะกับเรื่องอาหารนะคะบ่ว่ากันล่ะค่ะเรื่องแร็กคูนเข้ามาในเมืองมื้อใดนะคะก็สิติดนิสัยเสียค่ะ ตรงที่ชอบแย่งอาหารของคนหรือว่าสิเข้าไปหาไปขโมยอาหารนะคะบ่ว่าสิตามร้านอาหารหรือว่าถังขยะนะคะ พี่น้องคะนะคะก็สิไปโกยหากินอาหารตามทั่วไปนะคะเอ่อโดยเฉพาะอาหารที่จะเป็นอันแถวร้านอาหารที่เป็นฟาสต์ฟูดนะคะพี่น้องในตามถังขยะทั่วไปนะคะก็สิไปคุ้ยเขี่ยหาอาหารนะคะ ตามความสะดวกสบายของนางล่ะค่ะก็สิมักกินนะคะ พี่น้องคะ ก็ด้วยความที่ว่าอ่าเขาอยู่ในเมืองนะคะ หาอาหารได้สะดวกสบายค่ะ หาในถังขยะก็มีแล้วนะคะ ส่วนมากก็อั่นสิเข้าไปลักอาหารนะคะ บุกเข้าไปเลยนะอ่านางก็สิเข้าไปในอั่นหลังคาบ้านนะคะ ที่เป็นข่าวอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่ว่าอั่นแร็กคูนเข้าไปบุกบ้านนะคะ อั่นกัดผ้าห่มผ้าที่นงที่นอนหมดพี่น้อง แล้วไปอาศัยอยู่ในห้องน้ำนะคะ ก็เป็นอันตรายสำหรับคือกันค่ะสำหรับแร็กคูนนะคะอ่านะคะแร็กคูนนี่ก็สิเข้ามาอ่าในเมืองนะก็สิพบได้มาก ส่วนมากเลยนะสิพบในแถวนิวยอร์กนะคะ จึงบ่แปลกใจว่าเจ้าตัวกลมๆจอนซนแบบนี้นะคะ สิเป็นได้ฉายาว่าชาวนิวยอร์กตัวอ้วนนะคะ พี่น้องคะแร็กคูนนะคะเป็นถือว่าเป็นสัตว์ที่ปีนต้นไม้ได้เก่งมากค่ะ ดังนั้นนะคะจึงสามารถปีนต้นไม้ได้สูงเพื่อสร้างอาณาเขตของเจ้าของนะคะ โดยที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของพวกมันคือต้นในโพรงไม้นะคะนะคะสิคลอดลูกหรือว่าสิอยู่กันเป็นกลุ่มในโพรงไม้นะคะ แต่สมัยที่แม่น้องนาอยู่ออริกอนนะคะแร็กคูนก็ได้บุกบ้านบุกไปจองเพื่อนบ้านนะคะที่ว่าไปสร้างอาณาเขตนะคะบุกบ้านไปทำอ่าโพรงนะคะตายใต้บ้านนะคะ ซึ่งได้สร้างความเสียหายให้เพื่อนบ้านมากเลยนะคะ เพื่อนบ้านก็ต้องแจ้งหน้าที่ที่มาจับแร็กคูนออกไปค่ะ ซึ่งอาณาเขตที่แร็กคูนทำอ่ารังนะหนึ่งโพรงสามารถยัดเยียดไปด้วยประชากรแร็กคูนมากกว่าสิบโตนะคะแร็กคูนอยู่แต่ละที่แต่ละบ่อนนะคะสิแบบว่าสร้างโพรงของมันนะคะ เป็นโพรงใหญ่แล้วก็ไปยัดเยียดกันอยู่นำกันนะคะอ่าอาจจะเป็นเพราะว่าความคุ้นหน้าคุ้นตาที่แหล่งแร็กคูนขยันออกมาทักทายอยู่บ่อยๆนะคะ จึงทำให้พวกมันเป็นสัตว์ป่าที่ใกล้ชิดประชาชนหรือว่าใกล้ชิดมนุษย์มากที่สุดนะคะอ่าก้าวเข้ามามีตัวตนนะคะพยายามเผยความน่ารักของตัวเองให้ผู้คนเห็นนะคะ จึงทำให้อ่าผู้คนน่ะรักใคร่นะคะ อยากสินำแร็กคูนนี่เข้ามาเลี้ยงนะคะ ความน่ารักของแร็กคูนพี่น้องก็เบิ่งติล่ะค่ะว่าน่ารักขนาดไหนนะคะ เบิ่งติล่ะกินอย่างมีความสุขล่ะเบิ่งน่ะแร็กคูนเพิ่นโอ้ยเพิ่นมีความสุขมากนะคะ พี่น้องคะเบิ่งติล่ะแซ่บๆนะคะอ่ะเซ็ดเซ็ดเซ็ดค่ะเซ็ดแล้วกินแล้วก็เซ็ดเด้อค่ะเบิ่งติล่ะเซ็ดปากไปนำนะคะบ่ได้กินธรรมดานะคะพี่น้องคะกินแล้วเพิ่นก็เซ็ดปากไปนำนะคะ ความน่ารักของแร็กคูนก็มีนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะนะคะอ่าที่ย่างมาบ่แม่นอิหยังเด้อค่ะพี่น้องมาขอคุกกี้ใหม่นะคะนางกินจุกจุกนะคะแม่น้องนีน่าก็นั่งเบิ่งข้างในบ้านนะคะบ่กล้าอยู่ใกล้นะคะ พี่น้องนี่จ้ะค่ะเบิ่งกระต่ายนี่กินอิหยังนะคุกกี้คือกันนะคะ พี่น้องเบิ่งนกก็มากินนำค่ะอันเจ้าของบ้านเนี่ยเพิ่นมักสัตว์นะสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่เพิ่นมักมักนะคะเพิ่นสิให้อาหารตลอดนะคะที่จริงเป็นกฎนะคะพี่น้องคะโดยธรรมชาติแล้วอัน เอ่อ มันเป็นกฎนะคะดุ เพราะว่าการให้อาหารของสัตว์ป่านี่นะคะ เขาสิหากินแบบธรรมชาตินะคะ การที่เราให้อาหารโดยที่ เอ่อ อาหารที่เรากินนะคะ สิเป็นอันตรายกับสัตว์ป่าได้นะคะพี่น้องคะ โดยทั่วไปนะคะ อาหารที่เราปรุงแต่งนะคะ หรือว่าปรุงรสนะคะ ตับไตของเรากับตับไตของสัตว์นี่สิบ่คือกันนะคะ เวลา อ่า แร็กคูนหรือว่าสัตว์ต่างๆที่มากินอาหารของเรานะคะก็สิ ฮะ ถามว่ากินได้บ่ก็กินได้นะคะ แต่ว่าสิเป็นอันตรายกับ อ่า ตับไตของสัตว์นั้นนะคะ ก็ทำให้สัตว์นั้นมีอายุสั้นมากขึ้นนะคะ เบิ่งติล่ะพี่น้องคะ ความน่ารักของแร็กคูนนะคะ น่ารักขนาดใดเบิ่งติล่ะ เอ่อ เจ้าแสง อ่า เจ้ากระต่ายนี่ก็น่ารักน่ารักนะคะ นี่เจ้ากระต่ายนี่ก็มากินคุกกี้คือกันนะคะพี่น้องคะ มากับจับนกน้อยนะจ๊ะ เจ้าถิ่นเด้อค่ะนี่เจ้าถิ่นนะคะ มาคุมนะคะ เอ้ย พ้อซุมื้อนะคะ ก็บ่เคยไปทางใดดอกค่ะพี่น้อง ก็สิอยู่แถบนี้ล่ะค่ะ หลายๆคนนะคะที่นำแร็กคูนที่มา อ่า มาเลี้ยงนะคะ นอกจากเพราะว่า อ่า ความน่ารักลักษณะของแร็กคูนจะอ้วนกลมผมฟูมีหางปุดปุยจนน่ารักโดนใจหลายๆคนนะ พฤติกรรมตัวแสบก็ยังกวนชนิดที่เรียกว่าเรียกรอยยิ้มจากผู้คนได้มากมายนะคะ อ่า คันแม่นว่าสิคิดเลี้ยงแร็กคูนก็ควรศึกษาให้ดีๆก่อนเด้อค่ะ ก่อนสินำ